คำเนิน ถึงวันนั้น จน วันนี้ โดน ศัตรู คมขี แพร่พับ เป็นผี หนี ไม่ได้ ขอเท วัน บันดาล โดน ใจ ให้รอดพ้น ไปได้ หมดเคราะห์ หมดภัย เอ่ยชายใหญ่เอ่ย ทุกวันนี้ ตั้งแต่มาอยู่แผ่นดินแสนวี ถูกขังคุกมือ ข้าวก็ไม่ได้กิน อยากรู้จริงๆเลยว่า ตอนที่เรารบทัพจับศึก ทหารคนใดกันหนอ มันแกล้งถีบเราให้ล้มพับ ต้องตกมาอยู่ในสภาพนี้ เอาเถอะ ชายชาติทหารอย่างเราหัวหมู่คมสัน ไม่กลัวตายอยู่แล้ว ไม่ตายวันนี้ วันหน้าก็ต้องตายอยู่ดี ขอเพียงแผ่นดินเกิด อยู่รอดปลอดภัย เราเองก็สบายใจขึ้นเยอะ
ท่านผู้ชมที่เคารพรักองค์หญิงสร้อยแก้วสั่งทหารนั้นเปิดห้องขังและตัวเองนั้นได้ย่องเบาไปยังห้องขังชายใหญ่ เขาจะทำเช่นไรเชิญครับรับชม
ขอโทษนะจ๊ะ
ชายใหญ่แปลกใจ นี่ใครกันครับ
ฉันขอแนะนำตัวก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะ ฉันในมีนามว่าองค์หญิงสร้อยแก้วจ้ะ
องค์หญิงสร้อยแก้วอย่างนั้น
ใช่
ใช่สิ พี่เป็นยังไงเธอก็คงเป็นอย่างนั้น ที่คงจะมาดูหน้าฉันก่อนที่ฉันจะตายมาเยาะเย้ยฉันใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะ ที่ฉันมาหาเธอในวันนี้ ฉันน่าจะมาช่วยเธอแล้วก็ขอร้องให้เธอช่วยฉันด้วย
ให้ฉันช่วยอะไร ดูพี่จะทำกับฉันสิข้าวก็ไม่ฉันกินฉันหิวข้าวจะตายอยู่แล้วมีใครเห็นใจฉันบ้าง
ไม่ได้กินอะไรเลยเหรอ
ไม่ได้กินอะไรมา7 วันแล้ว
เอ๊ะ ทำไมเรากินทุกวันไม่ขยายเหมือนเขาไม่กินมา7 วันทำไมขยายออก
เรากินครับทุกสั่ง
อย่าพูดเรื่องจริงสิ
ว้าว
นี่ความจริงแล้วอ่ะฉันน่ะมีเรื่องจะมาขอร้องฉันอยู่ที่นี่ฉันไม่ภัย เพราะว่าแสงฟ้าเนี่ยมันจ้องที่จะ คอยปลุกปล้ำฉันอยู่เรื่อยตอนนี้เสด็จพี่ของฉันก็ทรงประชวรฉันก็เลยมาหาเธอจะปล่อยให้เธอกลับบ้านกลับเมืองไปแต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งนะ
ข้อแม้อะไร
เธอต้องพาฉันลี้ภัยไปอยู่ลานาไทยด้วยนะจ๊ะ
<laughs> เอาอย่างนั้นเหรอองค์หญิง
จริงสิจ๊ะ
องค์หญิงมีข้อแม้กับเก้าของฉันเก้าของฉันก็มีข้อแม้กับองค์หญิง ได้ เก้าของฉันขอบใจที่องค์หญิงพาเก้าของฉันกลับสู่ลานนาไทย เก้าของฉันก็มีข้อแม้กับองค์หญิงเหมือนกันพุทธเจ้าค่ะ
ข้อแม้อะไรเหรอจ๊ะ
ถ้าองค์หญิงอยากไปกับเก้าของฉัน องค์หญิงต้องยอมให้เก้าของฉันเป็นแฟนพุทธเจ้าค่ะ
มันจะดีเหรอเราห่างกันตั้ง14-15 ปี
ขอเดชะองค์หญิงจะหาเก้าของฉันนั้นไปสูงเกิดสักไฟรักจนเกิดโต ในเก้าของฉันก็จะได้กลับแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนองค์หญิงก็ยังไม่มีใครครอบครองถ้าอยากอยู่แบบสุขสบายทั้งกายและใจ ได้เป็นแฟนกับเก้าของฉันเถิดพุทธเจ้าค่ะ
หากว่าแมนเธอถูกตาต้องใจฉัน แล้วมีมิตรที่จริงใจต่อฉันแล้วก็ ฉันก็รับไมตรีจากเธอไว้จ้ะ
โอม จะเป่าคาถา มหารวยโดนหัวใจคนสวยให้มาลง เสน่ห์ทางสาวใหญ่สาวเล็ก ทางนางเอกลิเก ทางแม่ค้า เปร ทางที่อยู่โรงงาน
จะเสกคาถาลงหน้าทอง ให้ฉันมีชื่อก้อง อยู่ทั่วทุกหมู่บ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักกัน เป็นขวัญใจชาวบ้าน ทั่วถิ่นฐาน เมืองไทย
ภาวนา ท่องคาถา ทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าปองรักใคร แล้วขออย่าให้ เบื่อเรา โอ้ มัวเป่าคาถามหา อะไร แฟนผมมีรักใหม่ สิ้นสดใส แสนเศร้า
มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา
ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา องค์หญิงพระเจ้าค่ะ ข้าของฉันไม่ใช่ชายเจ้าชู้แต่ข้าของฉัน เห็นผู้หญิงแล้วรู้สึกถูกชะตา
จริงนะไม่เจ้าชู้เหมือนแห่ทองคำใช่ไหม
ใช่พระเจ้าค่ะเขาว่าความรักนั้นยังไม่อันตรายเท่าความผูกพันข้าของฉันรู้สึกผูกพันกับองค์หญิง
หญิงก็เหมือนกันจ้า
องค์หญิง อย่าหาว่าข้าของฉันถือโอกาสเลยนะพระเจ้าค่ะ ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่
ผลบุญเกื้อหนุน นำ ถ้าเขารักใคร แล้วขออย่าให้ เบื่อเรา
โอ้ มัวเป่าคาถามหา อะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า
มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่ว
ผมก็เลย ต้องเศร้า เลยเลิกเอา
เลยเลิกเอา
คาถา
คาถา